วทางลูกค้าได้เข้ากลุ่มนะคะ ลูกค้าได้บูชาปู่นะคะ เหรียญปู่อย่างเดียวนะคะ รุ่นรวยมหารวย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้นะคะ และธูปหนึ่งชุดได้สิบชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรี ธูปหนึ่งชุดได้สิบชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรี ใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะคะ ลูกค้าขาตอนนี้ยอดยังไม่ถึงห้าสิบนะคะ ถ้าถึงห้าสิบ หนึ่งขอหนึ่งหนึ่งจะแจ้งนะคะ เดี๋ยวหนึ่งดูก่อนนะ ว่าคน อ่ะ แป๊บนึงนะ หนึ่งกำลังจะหนึ่งจะอะไรนะ เออ จะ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 เอาให้ดูธูป ธูปไหม้หมดแล้วค่ะ ไหม้ครบแล้ว
ใบบนบ้านไม่มีหลุยอ่ะ
กำ
มีมีไหม กุชชี่มีไหม
ไม่น่าจะมี ก็ดูหนูดูแล้วเมื่อกี้ไม่เห็น
อืมไม่จะสนใจแล้ว แต่ไม่จริงๆ มันอยู่ไหนแล้วทีนี้ ไม่มีอ่ะ
ลูกค้า ลูกค้า ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าค่ะ ใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพค่ะ ลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้น ร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าค่ะ ใครทักหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพ อยากเข้ากลุ่มลูกค้าง่ายๆเลยค่ะ รัฐบาลไทยหนึ่งปล่อยคืนนี้ค่ะ รัฐบาลไทยหนึ่งปล่อยคืนนี้อยากได้กำไรปู่เดี๋ยวหนึ่งปล่อยให้เลยค่ะ กำไรอนันตทรัพย์นะคะ แบบที่หนึ่งใส่อยู่ขออนุญาตถอดออกมานะคะ โหเกาหลีไม่ได้ส่งฟรีค่ะ ถ้าเกาหลีส่งฟรีนี่คือไม่ได้เลยค่ะพี่ เกาหลีค่าส่งเป็นพันค่ะ <laughs> งวดนี้เป็นสีม่วงค่ะ งวดนี้เป็นสีม่วงนะคะ คุณนรินทร์ทิพย์นะ งวดนี้สีม่วงค่ะ ลูกค้าขาที่หนึ่งถืออยู่เป็นกำไลอนันตทรัพย์ค่ะ กำไลอนันตทรัพย์นะคะ ตัวพญานาคสามารถเปลี่ยนสีได้ ตัวพญานาคสามารถเปลี่ยนสีได้กำไลอนันตทรัพย์นะคะ ใครที่บูชาไปแล้วนะคะ จะทำให้มีทรัพย์สินหลั่งไหลเข้ามาแบบนับไม่ทัน นับไม่ถ้วน เข้ามาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เพราะคำว่าอนันต์แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุด ใครอยากบูชาเหรียญปู่เอ้ยใครอยากบูชากำไลอนันตทรัพย์นะคะสองร้อย เก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีกำไลอนันตทรัพย์สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ลูกค้าฟังค่ะ เซตนี้นะคะสี่ร้อยเก้า บาท จะมีคนใครจะลูกค้าจะ ซี เอฟ มากี่คนก็ตามหนึ่งไม่รู้ แต่จะมีห้าสิบคนเท่านั้นที่จะได้เงินขวัญถุงไป เงินขวัญถุงนี้เป็นเงินที่หนึ่งวางไว้ในพิธีบวงสรวงปู่อือลือนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดปล่อยรัฐบาลไทยค่ะ วันนี้ปล่อยรัฐบาลไทย ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ฮานอยเน้นรอบปกติและ วี ไอ พี ค่ะ ลูกค้าเน้นวิ่งรูดนะคะ ลูกค้ารูดตัวละสิบบาท ลงทุนสามร้อยแปดสิบได้กำไรห้าร้อยเจ็ดสิบบาท คุ้มปัง ลูกค้าลงทุน เอ่อ ยังไม่แน่ใจเลยค่ะว่าจะจุดเมื่อไหร่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณดีดี้ขอบคุณนะคะ เซรั่มใช้ดีมากขอบคุณค่ะ เลขมรดกสองหลักคืออะไรเนาะ หินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ เหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยเล่นการพนันชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ คำหมากยังไม่มาเลยค่ะ สวัสดีพี่กบค่ะใช่แล้วค่ะพี่กบ ใช่เลยค่ะพี่กบ วันนี้แหละ วันนี้ขอขอเอาฮานอยกับลาวก่อนเลย สามโมงแล้ว เซรั่มจะทำขวดใหญ่กว่านี้ไหมมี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 
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง